โอเคครับเขามาอยู่ในเกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปนะครับในเกรมใหม่นะครับต้องบอกว่าเข้าไทยมาแล้วนะวันนี้ผมจัดให้นะครับวันนี้เขาเข้ามาแสนนะต้องบอกว่าเล่นหนักนะครับเทหนักจริงๆมาเล่นยันครั้งแรกนะครับแต่ว่าได้ดูพี่หลังแค่เล่นไปบ้างแล้วนะครับวันนี้มาลองกันหน่อยละกันนะขอซื้อฟิลปินไปเลยนะครับเห็นเล่นครั้งแรกก็ก็ขอแบบว่าเทหนักๆไปเลยนะฮะมาดูหน่อยนะครับในเม็ดเดียว ในเม็ดเดียวจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับอ่ะโอ้โหมาดิอ่ะ,ออะได้แค่ห้าหมุนนะครับแต่จะเป็นห้าหมุนที่ปังหรือเปล่าหรือ,อยังไงวงล้อเวลหนึ่งอ่ะวงล้อข้างๆนะครับมันก็จะมีเพิ่มเวลเนี่ยอัพเวลนะครับวายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพอเข้าใจไหมพอนึกภาพบอกมาเนี่ยอัพอ,อีกแล้วครับเวลสามครับวายก็จะมากขึ้น นะครับเวล์สแล้วนี่ประมาณนี้ครับยังบางนะยังบางนะเอาได้เพิ่มอีก5้าฟีสปินโอ้โหโสิทธิพิเศษจริงๆอ่ะนี่ของจริงครับพเพื่อนๆเริ่มมาเลยฮะพยายามทำใจให้ชื้นนะเอาอัพไปอีกครับเวลที่4ครับพเพื่อนๆเอ้ยช่วงเวลานี้ได้ว่าหนึ่งทุ่มสามสินาทีนะฮะ ลองดูโอ้โหไหนมาครับเพื่อนๆถือว่าไม่แย่นะนะครับในการเล่นครั้งแรกนะครับแต่ว่าทําไมถึงถึงเพื่อนๆถามว่าทำไมรู้มากนะครับเพราะผมศึกษามาแล้วนะครับกับพี่หลังนะครับนะโบอีกห้าไปอีกครับใช่ปะ่นะอ่าฟิลิปปินเริ่มเยอะไวเริ่มเยอะขึ้นนะครับนี่มวยแถวอย่างนี้แน่นๆเป็นยังไงเพื่อนๆ ดูดิโอ้โหเต็มแผงอะนะครับเมก้าไปดีดองนี้เขาเรียกว่าเต็มแผงอ่ะนะครับเอาว่า,าว่าถือว่าได้เรื่องครับไม่แย่อย่างที่เพื่อนๆคิดแน่นอนนะครับแค่นี้ผมรอดแล้วโอ้โหมาทั่วอ,อีกอ่ะผมบอกเลยนะครับ ถ้าโดนใจอยู่ทางล่างูทางด้านล่างถ้าโดนใจนะนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเกรมใหม่ในค่าย PP แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ที่ไหนก็มีนะนะครับผมนะเพราะว่ามันใหม่ล่าสุดนะครับแต่อยากรู้ที่ไหนมีทางด้านล่างนะจ๊ะเออไอ,อลูกกระโปเด๋ลองไปดูกันโอเองนะครับนี่บอเอ๊ะเลยเจอดอกนี้นะครับ โอ้โหลั่นเดของจริงมาแล้วครับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับแคปรูปนี้มานะเดี๋ยวมีของเล็ก,ลก,ลกๆน้อยๆให้ละกันนะครับไอลูกกระป๋เดนะฮะนะครับ,นะรบเรียบร้อยครับยับเยินเอาหมื่นอีกสี่หมุนสุดท้ายเอาอัพไปอีกครับเพื่อนๆเวลห้าหนักกว่าเก่าอีกไอเบงโอ้โหเขานีนะ่มึง ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบวายแน่นๆนะฮะอูแม่งสุดว่ะนะแม่งสุดจริงนะครับอู๋ท่วมผมบอกเลยนะครับเพื่อนๆไร้คำบรรยายนฮะ โอ้โหเรยะวเวลาไม่ถึง5นาทีคือไม้เดียวรู้เรื่องไม้เดียวรู้เรื่องจริงๆเพื่อนๆน,นะครับช่วงเวลาที่บอกไปนะครับผมก็จะาหาช่วงเวลาที่ชัดเจนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะใครตามก็น่าจะรู้แหละนะครับดูดิแม่งเป็นแผงขนาดนี้มันมีที่ไหนอยู่วะฮนะ วันนี้ที่ไหนเฟี้ยววันนี้เฮ้ยฮัลโหลยับอย่างเดียวครับเพื่อน,อ,นอีก2หมุนสุดท้ายครับดูดิดูดิครับดูดิครับ โอ้โหเฮ้ยต้องตามแล้วต้องตามแล้วอย่างนี้นะครับอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่าปล่อยให้มันเป็นตำนานนะฮะเพื่อน<ๆ>รีบไปกดมาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนต้องรีบตามแล้วล่ะนะครับโอ้โหฟิลิปปินส์ไปที่นะครับไม่ถึงเจ็สิบคาเรนะครับได้มาเกือบครึ่งเอ็มนะครับดีไม่ดีเลยครึ่งเอ็มนะครับเพื่อน โอ้โหเกือบทะลุ1นเอ็มก็ว่าได้นะถ้ามา1นเอ็มนี่แม่งเอาแจกก่อนเลย50าสระนะครับ50าเครเบาๆไปเลยนะครับถ้ามา1นเอ็มนะฮะโอ้โหคับเ,เพื่อนๆของจริงวิ่งมาแล้วครับเ,เพื่อนๆเฮ้ยเดือน6แม่งปังจัด นะครับมีเกรมออกใหม่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวงออย่างนี้นะครับโอ้โห و, แตกดีและหนึ่งโอ้โห و, แตกแสนละหนึ่งครับเพื่อนโอ้โหจบเกือบหนึ่งเอ็มครับระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับเ,เพื่อนๆไม่ถึงสิบนาทีนะครับซื้อฟิลิปปินส์ไปที่หกหกหมื่นเจ็ดนะครับขึ้นมาเกือบเก้าร้อยเคนะครับเกือบเก้าแสนหรือว่า เกือบ 1m นะฮะในระยะเวลาไม่ถึง10นาทีแต่ต้องบอกนิดนึงเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีก็ไม่ควรรับชมถ้าโดนใจนะครับเพิ่มเติมทางด้านล่างเลยนะครับโอเคแคปนี้มาหาผมแล้วกันเดี๋ยวมีของอะไรให้เล็กๆน้อยๆนะครับสักสัก20เครดิแล้วกันนะครับแจกๆกันไปนะครับโอเครีบมานะจ๊ะเดี๋ยวหมดไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันเฮงๆรวยๆครับคลิปนี้สวัสดีครับตามนะอีเบน